ถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็สถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันก็มีการมากวนนะคะในฝั่งเราเนี่ยตลอดทั้งคืนเหมือนกันเดี๋ยวจะรายงานเรื่องนี้ให้ได้ทราบ แม้ว่าทางรัฐบาลจะออกมารายงานบอกว่าสถานการณ์ปกติดีเนี่ยนะะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของรางวัลเด็กดีก่อนก็แล้วกันค่ะ ทีมไทยแลนด์เนี่ยนะคะก็ระบุว่าภารกิจยังไม่จบนะคะหลังจากที่สหรัฐประกาศอัตราภาษีนำเข้าสินค้าไทย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยต้องออกมาตรการรับมือรอบด้านทีเดียวค่ะเพื่อให้ไทยนั้นแข่งขันได้ท่ามกลางความท้าทายของเศรษฐกิจโลกค่ะ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะในฐานะหัวหน้าทีมไทยแลนด์ก็โพสต์ข้อความนะคะขอบคุณทีมไทยแลนด์ที่ทำงานอย่างหนักจนทำให้สหรัฐเนี่ยปรับลดอัตราการจัดเก็บภาษีนำเข้าจากไทยเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะสะท้อนถึงมิตรภาพแล้วก็ความเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยแล้วก็สหรัฐช่วยให้ไทยนั้นยังแข่งขันได้บนเวทีโลกนะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนแล้วก็เปิดประตูสู่การขยายตัวทางเศรษฐกิจรายได้แล้วก็โอกาสใหม่ๆให้ไทยนายพิชัยบอกว่าการทำงานของทีมไทยแลนด์เนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะคะโดยต้องดูแลผลกระทบจาก Tariff rate ต่อผู้ประกอบการแล้วก็เกษตรกรผ่านมาตรการที่เตรียมไว้ทั้ง soft loan เงินอุดหนุนมาตรการภาษีการเป็นรูปกฎระเบียบที่จำเป็นเพื่อจะยกระดับให้ไทยเนี่ยสามารถปรับตัวแล้วก็ก้าวสู่โลกเศรษฐกิจในอนาคตได้อย่างมั่นใจค่ะ